ท่านผู้ฟังครับ เพจดังเขมรนำเสนอเหตุผลที่ว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทย ในขณะที่คอมเมนต์ชาวเขมรงานนี้มีเสียงแตกนะครับท่านผู้ฟัง เพจดังเขมรเนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเพจนี้น่าจะนำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างประเทศจะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับไทยนั่นแหละ โดยเพจนี้เนี่ยเขาโพสต์ข้อความว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมาเที่ยวที่ประเทศไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากชอบไปเยี่ยมชมประเทศไทย เช่นนักท่องเที่ยวจากยุโรป หรือว่า แม้แต่จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเอเชียเองก็มาเยี่ยมชมประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากมาที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเนื้อหาในคลิปเขาก็จะเป็นการอธิบายเหตุผลนะครับ โดยเขาบอกไว้แบบนี้นะครับว่าเหตุผลประการที่1เนี่ย ความงามของธรรมชาติ ความงามของธรรมชาติก็เป็นสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวจากยุโรปจะได้เห็นเป็นอันดับแรกๆนะครับ เช่น ทะเล ภูเขา น้ำตก เกาะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆ ที่ประเทศไทยได้พยายามปรับปรุงให้เหมาะสมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวทำให้สถานที่ท่องเที่ยวสะอาดสะอ้าน มีการกำจัดขยะอย่างเหมาะสม ประการที่2นะครับ อาหารไทย ประเทศไทยมีอาหารที่แขกต่างชาตินำมารับประทานเป็นจำนวนมาก และถึงแม้ว่าอาหารจะขายตามท้องถนน แต่ก็ถูกสุขลักษณะ และบรรจุหีบห่ออย่างดี นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีผลไม้หลากหลายชนิด ซึ่งบางประเทศหาทานได้ยาก ในบางประเทศเป็นเรื่องยากที่จะหาลูกค้าที่บอกว่าอาหารอร่อยและผลไม้ถูกปาก ผลไม้ไทยมีราคาสมเหตุสมผล และที่สำคัญผู้ขายได้เขียนป้ายราคาไว้ชัดเจน ในแต่ละรายการ ประการที่ 3 ในแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทย คือคนไทยให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี เพราะได้รับการศึกษามาตั้งแต่เด็ก ในการดูแลแขกจึงไม่แปลกเลย นักท่องเที่ยวต้องการจะกลับมาใช้บริการอีกครั้ง เพราะการบริการที่คุณมอบให้เขาด้วยรอยยิ้มและการบริการที่มีคุณภาพ เหตุผลประการสุดท้ายก็คือแสงสีเสียง นักธุรกิจในประเทศไทยให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในการจัดการแสดงบนเวทีด้วยสีสันเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติ นี่คือสิ่งที่ทำให้ชาวต่างชาติชอบมาเที่ยวเมืองไทย เพราะอยากได้ประสบการณ์แบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ จากโพสต์นี้นะครับก็มีชาวเน็ตเขมรและก็ ชาวไทยของเราเนี่ยนะครับ เข้าไปแสดงความคิดเห็นกัน เอาจริงๆมันก็เป็นพันความคิดเห็นเลยนะครับท่านผู้ฟังเยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมลองไปไล่อ่านดูแล้วเนี่ยชาวเขมรส่วนน้อยที่เห็นด้วยกับเนื้อหาที่เขานำเสนอนะครับท่านผู้ฟัง ความคิดเห็นส่วนมากของเขาก็จะไปในแนวที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ หรือว่าคิดว่าดีกว่าหรือสวยกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็ลองเข้าไป ดูที่ลิงก์ที่ผมแปะไว้นะครับเอาละครับเรามาดูความคิดเห็นบางช่วงบางตอนของโพสต์นี้แล้วกันนะครับโดยความคิดเห็นที่เรานำมาเสนอเนี่ยเขาบอกว่า ข่าวที่ออกอากาศดูเหมือนจะเป็นข่าวสำหรับคนไทยนะ ไม่เอาเรื่องราวของบ้านตัวเองมานำเสนอเอาแต่ของประเทศอื่นมานำเสนอ ขอโทษนะยังรักบ้านเกิดแต่ถ้าพูดถึงนักท่องเที่ยวเราเทียบเขาไม่ได้จริงๆแหละ ประเทศไทยพวกเขามีระเบียบการตลาดเศรษฐกิจเขาก็ดีการคมนาคมทุกชนิดพวกเขาดีหมด การท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ดีต่อเศรษฐกิจและยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะนำวัฒนธรรมของคุณสู่โลกจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรอีกเยอะถึงจะทันเวลาการส่งเสริมการท่องเที่ยวอาหารข้างทางจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีผู้คนเดินทางหาประสบการณ์แค่ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรสำหรับประสบการณ์ที่ดีแท็กซี่ในประเทศอื่นเขามีกฎกำหนดไม่ใช่เอาแต่ลูกค้าต่างชาติหลายคนวิจารณ์ข่าวร้ายเพื่อเผยแพร่ข่าวของเขมรแต่เขมรออกแต่ข่าวดีๆของประเทศไทย ความคิดเห็นนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าเรา ไม่ใช่จะนำเสนอแต่เรื่องที่มันหรือเอาเรื่องที่มันไม่ดีมานำเสนอนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะก็อยากจะ แต่บางครั้งเนี่ยนะมันก็มักจะมาจาก ชาวเน็ตเกรียนเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับมักจะเอานั่นเอานี่ไปเปรียบเทียบนะครับเพื่อให้เป็นกระแสหรือว่าไปบอกว่าอันนั้นอันนี้เป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับ คอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเพราะในประเทศไทยมีผู้หญิงสวยๆมากมายแต่ถ้าอยากเห็นสวยๆแบบธรรมชาติให้มาที่กัมพูชา อาหารของพวกเขาถูกสุขลักษณะราคาประหยัดผลไม้ก็มีมากมายบ้านเมืองปลอดขยะฉันชอบไปเที่ยวที่ประเทศไทยครึ่งเดือนไปครั้งหนึ่ง ในประเทศเขานั่งแท็กซี่ข้ามจังหวัด300 บาทแต่ของเรานี่สิ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับเป็นความคิดเห็นจากคนไทยเรานะครับเขาบอกว่าการสร้างบริการนักท่องเที่ยวหมายถึงสิ่งปลูกสร้างและระบบพื้นฐานที่รองรับการขยายตัวของนักท่องเที่ยวที่มาพร้อมกับระบบสาธารณูปโภคด้านน้ำประปาไฟฟ้าระบบขนส่งถนนหนทางทางรถไฟท่าเรือท่าอากาศยานและระบบสื่อสารเครือข่ายโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อรองรับการให้บริการนักท่องเที่ยวและการรักษาความสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่สำคัญในการให้บริการนักท่องเที่ยวโดยให้บริการที่มีความน่าเชื่อถือและซื่อสัตย์ต่อนักท่องเที่ยวซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจให้กับนักท่องเที่ยวครับ <coughs> สุดท้ายและท้ายที่สุดนะครับท่านผู้ฟังมีเรื่องที่จะชวนท่านผู้ฟังคิดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากให้คนในท้องถิ่นนำเสนอเรื่องราวหรือว่าเปรียบเทียบเอาง่ายๆแล้วกันเช่นถนนนี่แหละไม่อยากให้นำมาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นโดยเห็นแก่ยอดวิวจนลืมไปว่าการนำเสนอนั้นทำให้ชาวโลกได้เห็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของพื้นที่นั้นๆเอาแบบส่วนตัวนะครับผมไม่เห็นด้วยทั้งหมดกับแนวคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าเราเคยชินอยู่กับการเห็น การนำรูปถนนหนทางที่สภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน หรือเป็นหลุมเป็นบ่อนำมาโพสต์ลงโซเชียลหรือว่าการนำเสนอเรื่องพวกนี้ผ่านรายการทีวีนะครับ แล้วผ่านไปวันสองวัน หรือว่าอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแต่ ก็จะได้รับการแก้ไข ซึ่งมันก็จะรวดเร็วกว่าปกติ แต่ถ้าบอกว่าไม่อยากให้โพสต์เรื่องพวกนี้เนี่ย แต่คุณนำเรื่องนี้แหละ เรื่องถนนนี้แหละ ไปนำเสนอแล้วก็เปลี่ยนเนื้อหาจากการเปรียบเทียบเป็นไม่อยากให้เปรียบเทียบ ผมมองว่ามันเป็นการทำให้คนอื่นเขา ดูแย่ นะครับ ทั้งที่คุณก็นำเสนอเรื่องเดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนคำพูดเท่านั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สังคมทุกวันนี้ก็เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าทุกคนนะครับมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถถ่ายรูปได้อัดวิดีโอได้นะครับ ก็คือสมาร์ทโฟน คุณจะไปทำไร่ทำนาหรือว่าคุณไปไหนมาไหนก็สามารถเห็นกันได้หมดแค่อัพลงโซเชียลนะครับสมมุติว่าผมอยากจะเห็นรูปถนนจริงๆเนี่ยนะผมก็แค่ เข้าไปใน Google แล้วก็กด search map ผมก็สามารถเห็นรูปถนนได้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้นำเสนอจริงๆ มันก็มีหลายวิธี ที่จะนำมาบอกกล่าวกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านผู้ฟังดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม